โล อะ โอเค Klockan ett boka. Ja? Okej, okej. Tack. Tack, vi ses. โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าโทรมาจองนวดพอดีนะคะ เพื่อนๆก็เลยรีบรับรับโทรศัพท์เลยนะคะ ช่วงนี้ก็แบบว่ามันเพื่อนเดี๋ยว ขอหันมุมกล้องนิดหน่อย แสงจ้าไปไหมหรือว่ากำลังโอเค พออยากให้เห็นมุมข้างนอกด้วยเนาะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆยังไงแวะทักทายจิบกาแฟด้วยกันก่อนนะคะ เมาส์มอยกันไปนะคะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องจะมาเมาส์มอยหลายเรื่องด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้คุยกันนานนะคะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวจิบกาแฟนิดนึงนะคอแห้งนะคะคอแห้ง ขณะนี้นะคะอยู่ที่ร้านตัวเองนะคะสยาม ไทย Massage and Spa in มูราสวีเดนนะคะ ก็ เล่าทีละเรื่องก็แล้วกันเนาะแล้วพยายามจะไม่นอกเรื่อง พยายามจะไม่วกไปวนมา เพราะเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะคะเพื่อน <laughs> นะคะแรกที่เราจะเล่าเลยนะคะ มันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมานะคะ ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรมากมายหรอก แล้วก็มัวเขาเรียกว่ามัววนนะคะมวยวนเมามัวอยู่กับ คำถามคำตอบอยู่กับตัวนั่นแหละ แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะคะ เอาเกี่ยวกับเรื่องร้านนวดก่อนแล้วกันเนาะ พอดีว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีการ ประกาศออกข่าวเลยนะคะ ทางทีวีนะคะ ว่ามีการจับร้านนวดไทยนะคะที่ ขายบริการทางเพศด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ทางภาคใต้นะคะ มีการประกาศ ปิดสั่งปิดร้านอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใหญ่เลยนะคะ เป็นจำนวน คือฟังมาเล่าอีกทีไม่ได้ฟังชัดเจนนะคะ น่าจะประมาณสิบกว่าร้าน เลยหรือเปล่านะคะ เขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ คือปิดเยอะมากหลายร้านมาก เขาก็ต้องมีหลักฐานมีอะไรใช่ไหม แต่อ้อนยังงงว่าการประกาศจับหรืออะไรต่างๆอ่ะทำไมมัน มันมีบ่อย มันเกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วยังไง จับได้แล้วจริงไหม แล้วทำไมมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็ ยังไม่เข้าใจว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะมาตรการที่นี่ไหนบอกว่าเฉียบขาดหรืออะไรก็ยังไม่เข้าใจแต่ว่าบางทีเขาก็แบบสงสารและเอ็นดูคนไทยที่อยู่ที่นี่อะไรประมาณนี้นะในการขายบริการของคนไทยก็อาจจะมาแอบทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ มีเงินมีทองในการอยู่อาศัยหรืออะไรงี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงโทษขั้นรุนแรงหรืออะไรคือแต่ว่ามันเคยมีในประวัติศาสตร์นะคะ ประ <laughs> วัติศาสตร์เวอร์ไหมในประวัติการนะคะประมาณอ่าสามสามปี นะคะที่มีการประกาศจับใหญ่เลยนะคะที่เมืองฟอรุ่นฟอรุ่นหรือบอลและแง่อะไรสักอย่างนั่นแหละเออนะคะเมืองนี้นะคะที่ เอ่อคนนะคะแล้วก็มี ไปเปิดร้านนะคะทำเป็นคล้ายๆกับร้าน ซ่องขออนุญาตพูดคำคล้ายๆกับซ่องเลยเขาเขาใช้มาคำนี้นะคะแล้วมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขายบริการทางเพศนะคะแล้วก็เด็ก เด็กที่เป็น มาขายนะคะมีอายุต่ำกว่าเด็กของบ้านนี้ก็คือต่ำกว่าสิบแปดปีมั้งนะคะคือซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รุนแรงมากและ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยบริเขาเรียกบูรณาการใหม่นะคะแบบว่า จับแบบรุนแรงขั้นรุนแรงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วผู้หญิงไทยคนนี้ถึงขั้นติดคุกเลยนะคะหลายปีอะไรประมาณนี้อืมซึ่งตอนนั้นก็แบบข่าวใหญ่มากนะคะอันนั้นก็แบบ โอ้ทำอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คน ก็รับไม่ได้อะไรมานะชื่อเสียงร้านนวดไทยก็ไม่ดีนะคะจริงๆมันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วเอางี้แต่ว่าเขาอัดขนาดนี้นะคะคือบาง บางคนเขาก็แอบทำอะไรเงี้ย <laughs> นะคะขอประทานโทษนะคะคลิปอ้อนอาจจะแบบว่า พูดความจริงนิดหน่อยนะคะจะขอขอให้รับฟังด้วยความที่ว่าเออความจริงมันเป็นแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้ว่าว่าเอ่อถ้าใครจะทำหรืออะไรไงแต่ที่นี่มันผิดไหมอะค่ะมันทำไม่ได้นะคะก็จะต้องโดนจับโดนอะไรไปนะคะแล้วก็ ใน เมื่อก่อนก็มีมี สารคดีนะคะไปทำที่นอร์เวย์อะค่ะแล้วก็โดนจับไปแล้วนะคะ เอ่อที่ที่นอร์เวย์นี่ไม่แน่ใจมีหลายสาขาด้วยนะอะไรเงี้ยเรื่องราวเรื่องร้านนวดที่เมืองนอกนี่มัน ไม่ดีเท่าไหร่อะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเอาจริงนะโอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าแวะทักทายกันช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนเตยนะเจ้านะคะ ก็เมาท์มอยเรื่องร้านนวดกันไปนะคะชื่อเสียงไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าทำไมอ้อนยังมาเปิดอยู่ยังกล้ามาเปิดอยู่นะคะเพราะว่าคืออ้อนนะอยู่ที่นี่มานานละนับไปแปดปีแล้วนะคะเพื่อน มันนานจนคืออ้อนไปเปลี่ยนงานทำมาหลายอย่างละเอาว่างั้นๆนะคะแต่ว่า เมื่อก่อนนั้นเคยช่วยแม่ ทำร้านนวดเหมือนเป็นแบบเด็กเคยเด็กช่วยนะคะเพราะแม่มีร้านนวดใช่ไหมแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้า มาก ในบางเวลาก็คืออ้อนไปช่วยอะไรเงี้ยมันเป็นงานเสริมเฉยๆนะคะแต่ว่าเราจะรู้มาตั้งนานแล้วว่า ชื่อเสียงหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องร้านนวดที่สวีเดนมันมีมาตลอดนะคะ แต่ว่ายืนหยัดทำมาอย่างแม่อ้อนนี่เปิดมาประมาณเกือบสิบปีแล้วนะคะ ก็ไม่เคยมีชื่อเสียงเรื่องนี้เลย ไม่มีชื่อเสีย <laughs> นะคะ ก็คือนะเราเราถือว่าเราอยู่ได้เพราะว่าเรามีชื่อเสียงที่ดีนะคะ แล้วก็เราซื่อสัตย์นะคะ เราไม่เคยทำเรื่องแบบนี้อะไรประมาณนี้นะก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจนตอนนี้อ้อนก็มาเปิดอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้กับเมืองที่แม่อ้อนเปิด แต่ว่าเมืองนี้จะใหญ่กว่านิดนึง เมื่อวานคิมก็ไปเป็นตาย่านบอกหมอนวดอยากนวดแรงอยากเน้นสุขภาพบอกไปเลยค่ะน้อง <laughs> ที่นี่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้ามาแบบสะง้อสะแงะมาแบบทำอะไรแปลกๆนี้เราก็จะปฏิเสธหรือว่าพูดเสียงแข็งใส่เขาไปเลยนะเราไม่ชอบมันเพราะว่าเรามีครอบครัวแล้วเนาะแต่ว่าที่นี่นะคะเอ่อส่วนใหญ่ถ้าถามเขาก็จะถามแบบดีๆแบบสุภาพว่าเราจะทำแบบนั้นไหมอะไรเงี้ยนะถ้าเราตอบว่าไม่เขาก็อาจจะโอ้ขอโทษด้วยงั้นฉันไม่ทำแล้วนะ <laughs> มาแบบเลยซื่อๆนะคะซื่อๆนะคะ แล้วก็เอ่อเพศที่แบบว่าโรคจิตจริงๆก็มีอยู่นะเออมาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นโรคจิตนะมีแต่มีน้อยนะคะ เคยเจอแค่คนเดียวนะคะ ที่เป็นจิตจริงๆแบบสุขภาพจิตคงไม่ดีอ่ะเออแล้วไม่รู้ตอนนี้หายไปไหนล่ะอาจจะจับหรืออะไรไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่เราไม่ได้ดำเนินคดีเพราะว่าเขาแบบเป็นโรคจิตอ่อนน่ะโชว์ของอะไรมาเนี้ยนะคะเพื่อนมีอยู่นะหมอไม่ถามสักคำเออหมอไม่ถามเราก็ต้องเน้นนะคะ เพราะว่าอย่างลูกที่มาที่เนี่ยอ้อนจะถามก่อนนะคะ แต่มันไม่เหมือนกันไงบางคนเขาไม่ถามเราก็ต้องบอกไปเจตจำนงของเราว่าเราเจ็บปวดตรงไหนหรืออะไรยังไงนะคะแล้วก็เน้นหนักเบาหรือบางคนนะจะถามก่อนเลยว่าเธอจะเอาหนักหรือเอาเบาเนาะถ้าเขาเอาหนักนวดหนักแล้วก็ว่าเออตรงไหนส่วนไหนอะไรเงี้ยนะคะ ต้องถามลูกค้าก่อนค่ะเพื่อเอ่อความประทับใจของเขานะคะ จะได้แก้ตรงจุดนะคะ หรือว่าบางมาเลยแบบ direct เลยว่าเอาเบาๆนะฉันไม่เอาหนักอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะได้รักษาเขาได้ถูกต้องนะคะเพื่อนๆโอเคนะเรื่องนวดนะคะ ก็เป็นประเด็นที่ผ่านมาก็คือช่วงที่ที่แล้วนะคะ ก็โดนปิดไปสิบกว่าร้านนะคะ ทางภาคใต้นะคะ เพราะว่าแอบขายบริการทางเพศนะคะ ที่นี่ผิดกฎหมายนะคะ ยังไม่ได้รับการประกาศหมายก็คือยังไงก็ตามเอาจริงนะมีบางเพจที่เขาเอ่อประมาณว่าอยากจะพยายามยื่นเรื่องให้รัฐบาลยอมรับว่าให้เปิดเป็นศูนย์ขายบริการไปเลยได้ไหมหรืออะไรเอาจริงนะในความค้าว่าเออเดี๋ยวนะคิมว่าอะไรเอ่ยแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยอ่านนะน้องคิมสุมาเตอร์ <laughs> มาเห็นนะคะอ่า เอ่อบางคนเขาอยากจะช่วยคนไทยที่อยู่ที่นี่ด้วยการที่ต้องแอบทำโดยการที่จะเปิดบริการให้ขายโดย สุจริตก็เหมือนเป็นอาชีพไปเลยอะไรนี่นะแต่เอาจริงๆนะ ถ้า ดูการแล้วนะน่าจะยากเพราะว่าคนที่นี่ยังยอมรับไม่ได้นะคะเขาไม่ยอม เอ่อผู้หญิงที่จะต้องมาขายตัวเพื่อแลกเงินอะไรเงี้ยเอาจริงนะแล้วก็สถาบันที่นี่เขาค่อนข้างจะ เน้นสถาบันครอบครัวคือเขาไม่ให้ครอบครัวมีปัญหาแต่ว่าถ้าคุณไม่รักกันหรือเอ่อเรื่องทางเพศมันไม่ถูกใจกันเขาก็เปลี่ยนคู่นอนอะไรมาเนี้ยนะคะเขาจะไม่มายึดติดอะไร แล้วก็เอ่อแต่มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่อยู่คนเดียวต้องการอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไปหาที่ไหนไม่ได้ก็มาแอบหาที่ร้านนวดอะไรเงี้ยซึ่งมันมีเรื่องแบบนี้ที่เข้ามานะคะแต่ว่าฝรั่งอ่ะ ส่วนใหญ่นะคะผู้หญิงเลยนะที่ออกมาต่อแตะไม่ยอมรับนะคะก็เลยเป็นอะไรที่ที่มาว่าเออทำไมเขาพยายามจะยื่นหรือพยายามจะอยากทำให้ทำเป็นแบบ สุจริตไปเลยมันยากมันทำไม่ได้เขาไม่ยอมรับนะคะนี่ยังอยู่มา จะสิบปีแล้วนะคะแต่ปัญหานี้มันมีมาเรื่อยๆนะคะแต่อ้อมอยากจะถามรัฐบาลจริงๆเลยว่าถ้าคุณไม่ยอมรับจริงๆทำไม คุณไม่มีมาตรการในการ บังคับนะคะที่แน่นอนหรือว่าที่ว่าเด็ดขาดกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะแบบว่าเช่น ถ้าคุณยังทำอีกแล้วจับได้เราจะยึดวีซ่าคุณนะหรืออะไรเงี้ยแบบติดแบ็คลิสต์เออทำอะไรให้มันแบบ เป็นรูปธรรมหน่อยจริงนะคะแล้วก็เหมือนตอนนี้นะคะร้านนวดที่เขาทำมาโพลมานะคะว่าร้านนวดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำนะคะคือลดลงแล้วเมื่อก่อน เจ็ดสิบ สามสิบ หรือว่า แปดสิบ ยี่สิบ ด้วยซ้ำ เจ็ดสิบ แปดสิบ ที่ทำ <laughs> แต่จำนวนน้อยที่ไม่ทำนะคะ แล้วตอนนี้ลดลงเหลือประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะคะแล้วก็แต่ตอนนี้มันมีปัญหาสิ นะคะ ทำอีกจับได้ส่งไปอยู่คือโอ้น้อยอยู่ใกล้กันเอง <laughs> เมื่อแบบบางคนก็บอกว่าทำไมเราใจร้ายนะคะเหมือนแบบเหยียดนะคะไม่ไม่เหยียดแต่ว่า เราต้องเข้าใจ กฎหมายและความเป็นอยู่ของคนที่ด้วยนะคะมันมันเกี่ยวเนื่องไปกับอะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วก็แม้กระทั่งชื่อเสียงของคนไทยด้วยไงเออนะคะเพราะว่าเรา เรา มีหน้าเป็นคนไทย นะคะแล้วเราก็พูดภาษาไทยเป็นคนไทยเราไม่สามารถจะลบเลือนสิ่งนี้ได้นะคะแต่ว่า ในการที่คุณคุณเข้ามาแล้วคุณอยากทำมาหากินคุณมีเงินน่ะเราเข้าใจแต่ว่า มันทำลายคนอื่นเอาพูดง่ายๆมันทำลายคนอื่นทำลายถึงขั้นแบบ เอาจริงว่าถ้าแข็งพอนะอยู่ไม่ได้นะที่นี่นะ เพราะว่าเขาเหยียดอยู่นะ เออ เหยียดนะ เหยียดเพราะบางคนเขาก็รับไม่ได้นะคะ รับไม่ได้ อืม บ้านเรามันโอเคไง บ้านเรามันโอเค มันอลังชาง มันผิดกฎแต่ก็แอบทำแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ที่เนี่ยเขาก็พยายามจะกำจัดอยู่แล้วไม่เข้าใจว่ากำจัดไม่ได้สักทีเพราะอะไร หรือว่าเขามาใหม่เรื่อยๆหรือเปล่านี่เราไม่รู้นะคะ แต่มันทำไม่ได้กฎหมายก็ยังไม่ผ่าน แล้วก็ไม่อยากให้แอบทำกันนะคะซึ่งล่าสุดวันนี้มีนั้นจะเล่าอีกนะคะว่า ประมาณที่ที่แล้วเขาประกาศจับใช่ไหมคะ ต่อเนื่องมาต้นอาทิตย์นี้วันจันทร์มีอีเมลเข้ามา direct ที่อีเมลของอ้อนเลยนะคะว่าที่บ้านนี้เขามีโปรแกรมการใช้บริการ สุขภาพนะคะ มันจะมีชื่อที่เรียกว่า Friskvårdsbidrag นะคะ เป็นของบริษัทต่างๆ ที่เขาแจกให้พนักงานฟรีนะคะ ปีละประมาณ บางที่ก็ได้พันกว่านะคะ บางคนก็ สองพัน บางคนก็ สามพัน นะครูเนอร์ต่อปีนะ อันนี้จริงๆมันไม่เยอะนะ แต่ว่าก็เหมือนเป็นเงินให้ฟรีนะคะ ให้ลูกน้องไปดูแลสุขภาพอะไรมานะ สามารถใช้เกี่ยวกับได้เรื่องยิม เรื่อง การดูแลสุขภาพต่างๆ รวมไปถึงการนวดด้วยนะคะ ซึ่งนะคะที่ปัญหาเกิดขึ้นมาก็คือว่า คนเอา เงินนี้ไปใช้ผิดทาง เอาไปใช้บริการทางเพศแทนที่จะเอาไปทำอย่างอื่นที่มันดีต่อสุขภาพนะคะ ซึ่งนะนี้มีมานานแล้วนะคะ แล้วก็มีคล้ายๆกับว่าคนต่อต้านว่า เอ้าทำไมมันบริการ เขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อสุขภาพทำไมคุณเอาไปใช้เรื่องเกี่ยวกับทางเพศอะไรเงี้ยมีปัญหากันนะคะ แล้วเขาก็ประเด็นมาว่าอีร้านนวดไทยเนี่ยแหละมันปัญหาตัวดีนะคะ มันปัญหาตัวดีเลยแล้วก็จับหลายรอบแล้วก็แอบทำอยู่นะคะ ก็เลยนะคะล่าสุดนี้นะคะ เว็บไซต์เว็บหนึ่งที่เป็นเว็บไซต์ดังชื่อว่า ePassy นะคะ เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ เรื่องเงินตัวนี้นะคะ ซึ่งมาแล้วปกติลูกค้าจะใช้ง่ายมากเอาโทรศัพท์มาจ่อแล้วก็แบบเหมือน คลิกเข้าไปเดียวนะคะแล้วสามารถใช้บริการได้เลยอะไรมาเนี้ยซึ่งมันเป็นช่องโหว่ที่ ร้านนวดไทยที่แอบทำก็คือง่ายไงจับไม่ได้นะคะ แต่ เขาก็ยังมีคนแบบแอบมาสืบแอบมาจับอยู่อ่ะเออจนนะคะ สุดท้ายโพลออกมาว่าร้านที่มี ePassy พวกเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ มีห้าสิบต่อห้าที่ทำและไม่ทำซึ่งนะคะ อีเมลที่ส่งมาว่าไงรู้ไหม ตอนนี้เราขอระงับ บริการ Friskvårdsbidrag จาก ePassy นะคะ ระงับเฉพาะร้านนวดไทยในเด่น มันแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรอะไม่ยุติธรรมสำหรับเรานะเราว่าเพราะว่าสำหรับคนที่เขาทำบริการเพื่อสุขภาพทำจริงๆจังๆทำดีๆเลยอะอะไรมันมีเยอะอยู่นะมีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณปิดหมดเลยตอนนี้ค่อนข้างจะเดือดร้อนกันนะคะเพราะว่าเอาจริงๆรายได้ส่วนหนึ่งมาจากตรงนี้เหมือนกัน รายได้ส่วนหนึ่งมาจากตรงนี้เหมือนกันมันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ในความรู้สึกนะรุนแรงรุนแรงแล้วก็เหมือนแบบตัดตัดไปเลยคือไม่ฟังอะไรทั้งนั้น คืออ้อนก็พยายามกับผัวนะว่าเออแล้วฉันจะร้องเรียนไปได้ไหมว่าฉันไม่ได้ทำฉันไม่เคยทำเลยอะไรประมาณนี้นะ ไม่ได้เขาตัดสินมาแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะมีคนที่แบบเดือดร้อนเหมือนอ้อนหลายคนและพยายามที่จะไปต่อต้านว่าเออเราไม่ได้ทำนะเราเป็นเพื่อสุขภาพจริงๆอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงที่มันสามารถต่อสู้ขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้นะคะขอบคุณมากนะคะน้องครีมขอบคุณมากลูก <laughs> นะคะ ก็วันนี้ก็ดุเดือดมากเรื่องนี้นะคะก็มันยังเป็นประเด็นที่รุนแรงอยู่ก็เลยเอามาพูดหยิบมาพูดนะคะพ่วงมากับเรื่องปัญหาของสงครามด้วยเนาะ ต่อเรื่องมาก็คือเออเอาละเว้ยสงครามยังไม่จบนะคะมันเป็นคล้ายๆจิตวิทยาเอางี้ละกันเป็นทั่วโลกนะคะแล้วก็ จริงๆอ่ะเมืองเพิ่งผ่านเทศกาลสกีมาราธอนนะคะ คนทั่วโลกมาแชร์มาเที่ยวที่นี่นะคะเป็นจำนวน เกือบแสนนั่นว่านะคะเพราะว่าจำนวนที่ลงทะเบียนมันห้าหมื่นกว่าแล้วอะค่ะ ลงทะเบียนในการสกีนะคะแล้วบางทีเขามากับครอบครัวด้วยเลยนะคะ เยอะมากมาเดินกันวุ่นเต็มหน้าเลยเชื่อไหม ยอดอ้อนแบบตกลงจนแบบแทบไม่มีคนนวดอะ เศรษฐกิจไม่ดีเพื่อนๆแล้วยังมาพ่วงกับเรื่องอันนั้นอีกนะคะเรื่องนั้นอีกแล้วแบบ <laughs> เอามือเขกหัวตัวเองได้ไหม <laughs> ทำไมครูมันเป็นอย่างนี้นะคะแบบสวยจริงๆอะว่าภาษาบ้านเราเนาะเออ เศรษฐกิจไม่ดีไม่พอนะคะแต่จริงอ่ะมีแต่คนมาบอกอุ้ยเธอจะต้องนวดทั้งวันทั้งคืนแน่ฉันไม่มีเวลาเดี๋ยวฉันค่อยมาจองหลังวาสลบเลยเทศกาลนี้เขาชื่อว่าวาสลบเป็ดนะคะ เดี๋ยวเขาจองหลังมาสลบก็กันเธอคงไม่มีเวลานวดจนมึงอีกเลยสิอะไรกันไม่ได้แต่กูกูก็ดีใจฉันจะรวยแล้วคราวนี้เป็นไงล่ะ นวดได้วันสองคนเพื่อนๆเศรษฐกิจมันไม่ดีนะคะทั่วโลกคิดดูดิเออคนเชิญมานวดยังไม่เอาว่ะเออนะคะแต่ก็มีอยู่แต่มีนิดเดียวอ่ะมันแบบ oh my gosh นะคะแบบ <sighs> ปวดหัวมากนะคะ ต่อมาด้วยอย่างเงี้ยเขาโดนเขาระงับอีพาซี่นะคะบริการเพื่อสุขภาพสำหรับคนสวีเดนอีกแล้วแบบ oh my gosh วันนี้จะเอาเงินไหนมาจ่ายค่าเช่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เออน่าบ่นไปบ่นไปนะคะเพื่อนนะหลายเรื่องกำกวมพันพัวมากนะคะก็เป็นมาของการเมาท์มอยวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากที่รับชมแล้วกันนะคะวันนี้น้ำลายปูแตกฟองจิบกาแฟต่ออีกนิดนึงนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมกันแล้วกันนะคะนานๆเราจะเมาท์มอยกันทีเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาแจ้งข่าวดีนะคะ มาดามอ้อนแอนสวีเดนผ่านแล้วนะจ๊ะ พี่อ้อนผ่านยูทูบแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะชนแก้วจ้า กาแฟแก้วใหญ่มากนะคะ เพราะว่าง่วงนอน อืม นะคะ ก็ ขอให้มันมีอะไรที่ดีขึ้นมา เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอให้อย่างน้อยมันไม่มีสงครามเนาะ ถึงเศรษฐกิจมันจะแย่อะไรยังไงมากมาย ก็ขอให้มันจบลงเร็วๆสงครามยูเครนนะคะ แล้วก็รัสเซียเนี่ยแม่ก็ปวดหัวเหลือเกิน มันมันทำให้เศรษฐกิจโลกพังหมดนะคะ อืม <sighs> เหนื่อยจังเลยนะคะ แล้วก็เออข้าวของที่สวีเดนก็แพงขึ้น แพงขึ้นนิดนึง คนก็บ่นแล้วนะ ไม่ได้นะ ตอนนี้เริ่มจะมีการลงรัฐบาลนะคะ ว่าจะไม่ไม่ซื้อของห้างใหญ่บ่อยๆ ไม่รู้จะทำกันได้ไหมเนาะ ไม่รู้รัฐบาลจะขึ้นมาตรการอะไรยังไงนะคะ อันนี้คือเป็นสถานการณ์ปัจจุบันของสวีเดนค่ะเพื่อนนะคะ แล้วก็เมาส์มอยกันไปเยอะแล้ว ก็ขอบพระคุณที่รับชมกันนะจ๊ะ ยังไงขอให้รวยรวยรวยทุกคนนะคะ ขอให้น้องพิมหล่อหล่อหล่อทุกวันนะจ๊ะลูก <laughs> นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ลากันไปก่อนดีไหม เพราะว่าพูดมาก เหนื่อย <laughs> ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เซมาอย่าเตะกู <laughs>